อะไรคือข้อจำกัด แล้วเราจะจัดการกับข้อจำกัดนั้นได้อย่างไร สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องราวของข้อจำกัดที่ทุกคนมีเหมือนกัน แต่ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ข้อจำกัดที่เรามีเหมือนกันนั่นหมายความว่าคนทุกคนจะมีข้อจำกัดเรื่องราวของเวลา คนหนึ่งคนจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน นะฮะ นี่คือข้อจำกัดแรก ส่วนข้อจำกัดที่สองคือ คนจะมีแรงที่ ลดลงตามช่วงเวลาของอายุ ถ้าเราอายุมากขึ้นกำลังและแรงของเราก็จะลดลง นี่คือสัจธรรมตรรกะของความจริงที่ทุกคนเจอ แล้วอะไรทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างกัน นั่นหมายความว่าวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จ กับคนธรรมดา มีเวลาเท่ากัน คนสำเร็จมียี่สิบสี่ชั่วโมง คนธรรมดาก็มียี่สิบสี่ชั่วโมง คนสำเร็จกำลังและแรงก็ลดลง คนธรรมดา ก็มีกำลังแล้วก็แรงลดลงเช่นกัน แต่ทำไมเขาเหล่านั้นจึงประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องราวง่ายๆของการเลือกที่จะใช้เวลาในการสร้างอนาคต สร้างรายได้ สร้างวิถีชีวิตที่ดี ในระยะเวลาที่ไม่นานเกินไป บางคนอาจจะใช้เวลาแค่หนึ่งปี บางคนใช้สามปี แต่บางคนใช้ทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นวิธีคิดง่ายๆ ถ้าเกิดเรากลับไปดูนะครับ ความเป็นจริงนะครับ คนสำเร็จเขาก็เป็นคนนะครับ ปกติแต่สิ่งที่เขามี นั่นก็คือ mindset ของการต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต คนเหล่านี้เขาอาจจะคิดได้เลยนะครับ คิดได้ก่อนเรา คิดได้ก่อนคนอื่น หรือเขาอาจจะมีปัจจัยหลากหลายอย่างที่ทำให้เขาต้องคิดเรื่องเหล่านี้เร็วกว่าผู้อื่น อย่างเช่น เขาอาจจะมีครอบครัวที่ประสบปัญหา เขาจำเป็นจะต้องสร้างรายได้ตั้งแต่เด็ก เขาเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเห็น ว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงของชีวิต ไม่จำเป็นต้องรอถึงแก่ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เห็นโอกาส เพราะเขาอยู่ในสภาพแวดล้อม หรือสังคมที่คิดก้าวหน้า หรือคิดอยากจะเปลี่ยนแปลง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ตอนแรกไม่ได้คิดเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง ผมก็เริ่มสตาร์ทจาก การเรียนหนังสือ ต้องรอให้ยี่สิบก่อนจบปริญญาตรีก่อน แล้วค่อยหาอะไรทำ เริ่มหารายได้ นะครับ ไปเป็นพนักงานบริษัท นะครับ มีตำแหน่ง งาน ที่แตกต่างกันไปในองค์กรหรือบริษัท บางคนมีฝีมือนะครับ มีศักยภาพ มีความรับผิดชอบสูงก็จะเป็นพวก ซี อี โอ เป็น Project Manager นะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นถ้าเป็นทางสายคอมพิวเตอร์ก็เป็น Database บ้าง Application Support บ้าง เป็นโปรแกรมเมอร์บ้าง และแต่ศักยภาพหรือทิศทางประสบการณ์ และความชำนาญในงานด้านนั้นๆ หรือใครรักที่จะเรียนรู้มากก็จะเติบโตในทิศทางนั้นๆไป แต่วันนี้นะครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกคือผม อยู่ในวิถีของมนุษย์เงินเดือนอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบปี นะครับ ได้ความก้าวหน้านะครับ มีเงินเดือนขึ้นนะครับ แต่ที่แต่ที่มันน่าคิดอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าวันนี้เนี่ย ผมลืมมองไปอย่างหนึ่งว่าวันนี้สิ่งที่เราแลกมาประมาณแปดปีเก้าปี ผลลัพธ์ที่มันได้มา ถ้าดูทรงหรือดูทิศทางแล้ว อีกสิบปี โอกาสที่จะแตะรายได้เดือนละแสนนะมันยากมากนะครับ ณ ตอนนั้นก็คือด้วยความที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็พยายามหาคนที่มีวิธีคิดที่ แตกต่าง หาคนที่เป็นผู้ประกอบการ หาคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคุยด้วยบ่อยๆ นะครับ พอคุยกับคนกลุ่มนี้เขาจึงชี้ให้เราเห็นว่าวันนี้จริงๆอ่ะเราทำน่ะ งานน่ะทุ่มเทตั้งใจน่ะถูกแล้ว แต่ step ต่อไปที่เราต้องมองก็คือว่าวันนี้เนี่ย คนที่เขามั่งคั่ง คนที่เขารวย เขาจะมองเรื่องราวของ Access ในการหารายได้เพิ่ม โดยที่ตัวเขา ไม่ต้องทำงานแต่เงินยังได้อยู่ คนกลุ่มนี้ชี้นำให้ผมคิดเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งผมก็เป็นคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีต้นทุนชีวิตที่ไม่ได้สูงมาก เราต้องการเปลี่ยนแปลง พอมีข้อมูลดีๆปุ๊บ ผมก็รับฟังแล้วก็เปิดใจ แล้วก็คิดตาม น้อมใจเชื่อในสิ่งที่เขาแนะนำ สิ่งที่ได้ตอนนั้นนั่นก็หมายความว่าวันนี้ผมเริ่มมีความต้องการมากขึ้น ผมเริ่มขยับตัวมากขึ้น เขาจะแนะนำว่าวันนี้ อยากสำเร็จแน่นอนแล้วครับ mindset ต้องเปลี่ยนก่อน ลองไปหาฟังอะไร ก็ได้ หรือหาหนังสืออะไรก็ได้ แต่หนังสือเหล่านั้นต้องเป็นประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เรียนรู้วิธีคิดของเขา เขาคิดอย่างไรนะครับ เรียนรู้วิธีการตัดสินใจเขา เขาตัดสินใจอย่างไร เรียนรู้ทุกๆช่วงอายุของเขา ช่วงเริ่มต้น ช่วงกลาง ช่วงสำเร็จ เขาผ่านอะไรมาบ้าง ผู้คนเหล่านั้นแนะนำให้ผมอ่าน หนังสือเหล่านี้เยอะๆ และฟังเยอะๆ เพื่อเติมฐานข้อมูลของผู้ประสบความสำเร็จ เพื่อเติมวิธีคิดหรือ mindset ของคนที่มีวิธีคิดของผู้ประกอบการ ซึ่งณตอนนั้นอย่างที่บอกผมเป็นแค่มนุษย์เงินเดือน ผมผมยังคิดเองไม่ได้มาก หลังจากนั้น ผมก็พยายามหาอะไรที่มันเป็น asset ในการหาตังค์ที่เขาบอกนะครับ asset ตอนนั้นผมไม่ไม่เข้าใจคำนี้ จริงๆ asset ในการหาเงินนะครับ ก็คือระบบในการช่วยที่ทำให้เรามีเงินเพิ่ม โดยที่เราไม่ต้องทำสิ่งนั้นๆตลอด อย่างเช่นเอ่อ asset ง่ายๆก็คือคนเขียนหนังสือนะครับ ขายลิขสิทธิ์หนังสือไปนะครับ มีหนังสือนะ บางคนก็แต่งเพลงเป็นนักร้องก็เป็น asset ในการหาเงิน นะ หรือบางคนนะ อาจจะมี บ้านเช่าหรือห้องพัก นะครับ ลงทุนในการซื้อตึกซื้อห้องเช่า แล้วก็จากนั้นก็ปล่อยให้คนเช่า นะครับนั่นก็เป็น asset ในการช่วยในการหาเงินเหมือนกัน แต่ทีนี้ สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นตึกไม่ว่าจะเป็นห้องเช่านะครับ ล้วนลงทุน นะครับ ตึกห้องเช่า ลงทุนด้วยเม็ดเงิน ที่สูงพอสมควร แต่ ถ้าเกิดเป็นพวกหนังสือ ก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะครับ ลงทุนในการเรียนรู้ ลงทุนในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ อ่านเยอะๆ ฟังให้เยอะ และสะสมประสบการณ์ให้เยอะ เพื่อจะเรียบเรียงเขียนมาเป็นหนังสือออกมาหนึ่งเล่ม เพราะฉะนั้นการจะมี asset ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราอีกหนึ่งช่องทาง หรืออีกหนึ่งพอร์ตรายได้ของเรานั้น ผมก็ไปเจอธุรกิจ ที่ พี่เขาแนะนำรุ่นพี่เขาแนะนำให้นะครับ แล้วก็ทำธุรกิจนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง asset ที่ผมสามารถสร้างรายได้ นะครับ หกหลัก ให้กับผมมามาหลายปีละนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าวันนี้ ถ้าทุกคนมีโอกาสนะครับ ลองพยายามหาอะไรก็ได้ที่เป็น asset ในการช่วยสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง วันนี้งานทุกงานดีหมดนะครับ ผมให้สังเกตคนรวยๆส่วนมากเขาจะมี asset ในการหาเงินกันนะ เพราะเขาบอกว่าเวลาเท่ากัน แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องผลิตเงินเพิ่ม อีกหลายๆเครื่อง โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเราคนเดียวเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ให้มีมันไว้ รีบสร้างมันไว้ตอนนี้ อีกหน่อยอายุมากขึ้น เราจะได้ไม่เหนื่อย แล้วตอนที่เรามีศักยภาพ มีแรง มีกำลัง ถ้าเราสร้างสิ่งเหล่านี้เสร็จ โอกาสที่เราจะพัก หรือเนื้องานของเราจะเบาลง เราจะสวนกระแสตรงที่ว่าวันนี้ อายุมากขึ้น นะครับ ไม่ต้องทำงานมากขึ้น แต่เงินจะมากขึ้นตาม asset ที่เราสร้างไว้ เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่สนใจในการสร้าง asset นะครับ รีบหา วิธีการ รีบหา asset ที่คุณต้องการสร้างมันขึ้นมา แล้วทำมันเลยอย่ารอนะครับ หรือถ้าคิดไม่ออกก็ติดต่อมาได้ แล้วผมจะแนะนำวิธีการสร้าง asset ง่ายๆ โดยใช้ระบบ ควบคู่กับงานประจำด้วยนะ เพราะผมสร้าง asset ตอนนั้นควบคู่กับงานประจำจนสามารถมีวิถีชีวิตคือมีได้ณวันนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมข้อจำกัดเรื่องของเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน นะครับ อย่าลืมข้อจำกัดเรื่องของอายุที่มีมากขึ้น อย่ารอให้มันมีเหตุ ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน แล้วค่อยไปหาเงินเพราะมันจะไม่ทัน ให้รีบหาเงินตอนที่มีแรงมีกำลัง และเรายังพร้อมอยู่ตอนนี้ อย่ารอให้เหตุมันเกิดแล้วค่อยแก้นะครับ เตรียมพร้อมมีระบบสำรองรองรับอนาคต แล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่มั่งคั่ง และก็มีวิถีชีวิตที่ดี โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยทั้งชีวิต ทุกคนทำได้ ผมมั่นใจ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เกียรติติดตาม อย่าลืมนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมส และที่สำคัญนะครับ เว้นระยะนะครับ ลุยงานโลกออนไลน์ด้วยกันอย่างนี้ สนุกไปพร้อมๆกัน ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ